ตอน ครับเดี๋ยวค่อยถวายนะ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ อาจจะเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับนะโมพร้อมกันณบัดนี้นะครับ แม่อุ้ยนั่งไหวก็นะ ถ้านั่งบ่ไหวนั่งเก้าอี้ก่อนแม่ นั่น เอาเก้าอี้ไปตัวหนึ่ง เก้าอี้ไปเลย แม่อุ้ยนั่งเก้าอี้ก่อนครับโอ้ ครับเรียบร้อยพร้อมแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังพันเต
มังมะยังภันเต
ภัตตานิ สปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวรานิ
สปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ไทยทาน
ไทยทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
และบริวาร
และบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
อันดับแรกเรียนเชิญนะครับท่านที่จะปัดเคนพระพุทธรูปก่อนนะครับพระประธานก่อนได้ถวายพระประธานก่อนท่านแรกนะครับ ถวายพระประธานก่อนแล้วก็ ลำดับต่อไปก็ถวายประธานสงฆ์ ถวายโต๊ะหมู่เลยครับพระประธาน เสร็จแล้วก็ถวาย ประธานสงฆ์ นอกนั้นก็เรียงลำดับกันไปเลยนะครับ ให้ครบทุกรูปทุกองค์ เรียนเชิญแม่อุ้ยนั่งประจำที่นะครับ ตอนนี้แผนกพัดลมเปิดไปทั้งพุ้นได้เลยเนอะ
ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ สามเณร ขอความเจริญพระสุขจงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธา ญาติโยมโดยเฉพาะแม่อุ้ยยูนเนาะวันนี้เป็นวันครบรอบ วันเกิดของแม่อุ้ยได้มา ทำพิธีสืบโหราชะตาหลวงเป็น งานมงคล คนเรานั้น ทำไมต้องทำบุญ เราทำบุญกันเพื่ออะไรญาติโยมทุกท่านเคยสงสัยไหม ปกติแล้วเราก็อยู่ดีสบาย มีเงินมีทองใช้อยู่แล้วทำไมต้องทำบุญทำไมต้องไปพึ่งพาอาศัยบุญด้วย สาเหตุที่เราต้องทำบุญนั่นก็คือ เราทำบุญเพื่อการสะเดาะเคราะห์ ทำบุญเพื่อการต่อชะตาชีวิต ทำบุญเพื่อบำรุงจิตตสังขาร ทำบุญเพื่อความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ทำบุญเพื่อลูกเพื่อหลาน ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปหาดวงจิตตวิญญาณ และก็เราทำบุญเพื่อมรรคผลสวรรค์และนิพพาน อันนี้คือจุดใหญ่ใจหลักที่เราทำบุญ แม่อุ้ยมาทำบุญวันนี้ก็คือทำบุญเพื่อต่อชะตาชีวิตสืบโหราชะตาให้มีอายุมั่นยืนยาว คำว่าแม่ เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ในใครผู้ยิ่งใหญ่ในลูก คนเรานั้นเกิดสองครั้ง โบราณเขาบอกว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ เกิดจากท้องพ่อก่อนแล้วค่อยไปจุติในท้องแม่ ขณะที่เราไปจุติอยู่ในท้องแม่ เราไม่เคยบอกว่าเราจะกตัญญู เราไม่เคยบอกว่าจะรักแม่จะเป็นคนดีเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมา ทันใดที่ เราไปจุติอยู่ในครรภ์ของมารดา สิ่งแรกที่แม่กระทำนั่นก็คือมอบความรักให้ ต้องดูแลต้องบริหารครรภ์ให้ดี ไม่ว่าลูกจะเกิดมาเป็นคนพิกลพิการง่อยเปี้ยเสียขา จะลูกชั่วตัวดำแม่ก็รักตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ฉะนั้นเราต้องสำนึกนึกถึงบุญคุณของบุคคลผู้เป็นแม่บุคคลที่เป็นพ่อ แม่สู้อุ้มท้องประคองครรภ์ แม่ต้องทรมานทุกข์ยากหนักหนา เฝ้าอุ้มอุทรทุกร้อนกายา แม่ต้องทรมานมานานถึง9 เดือนไป ก่อนเคยเป็นสุขสนุกเที่ยวเตร่ การงานริเกบ้านเหนือบ้านใต้ ลำวงลำตัดไม่ว่านัดไหนแม่เป็นต้องไปหาความสำราญ แต่พอลูกรักมาปฏิสน แม่จำต้องทนอยู่ยงเฝ้าบ้าน สละความสุขเพื่อลูกในครรภ์ต้องอยู่ยงเฝ้าบ้าน เลยอดดูลิเก อกเอ๋ยอกแม่เฝ้าแต่ถนอมเตรียมเพลงไว้กล่อมโอรชาโอระเห เหมาะหมอนเตรียมพร้อมผ้าอ้อมสายเป มิได้ลนเลแม่คอยเจ้าอยู่ทุกวัน พอท่วนกำหนดทศมาส กรรมมัชวาทก็มาฟาดผันแสนจะหน่วงเหน็บแม่จุกเก็บในครรภ์ ดุจใจแม่นั้นจะขาดร้อนๆแม่ดิ้นรนไปมาช่างหน้าอนาถกายแม่แทบจะขาดลงไปเป็นท่อนๆอุตส่าห์อดทนมิได้อุทธรกลัวจะรอดสันดอนได้มาเป็นตัว แทบสิ้นหวังกีวังแม่แทบวอด บุญแล้วที่รอดได้มาเห็นแสง ตะวันจันลอนที่จรกลางแจ้ง โอ้พ่อหนูแดงโอ้แม่หนูแดงของแม่ชื่นใจ นี่คือความรักความห่วงใยของแม่ ฉะนั้นเราต้องสำนึกนึกถึงบุญคุณของท่านอยู่ตลอดเวลา คนใด ที่ลืมบุญคุณ หรือไม่สำนึกในบุญคุณ สุนทรภู่บรมครูกวีเอก บอกว่า ทรรักอกตัญญุตาเขา เทพเจ้าเขาจะแช่งทุกแห่งหน ให้ทุกร้อนงอนงอทรผล เพราะเวทมนต์เสื่อมคลายทำลายยศ คนที่เนรคุณจะหาความเจริญไม่ได้ ส่วนคนที่มีความกตัญญูประตูสู่ความเจริญมันจะเปิด คนอกตัญญูประตูสู่ความเจริญมันจะตัด ไม่ว่าจะแม่หรือว่าพ่อต่างก็มีบุญคุณเท่าๆกัน โบราณก็บอกว่าคุณของแม่นั้นมี12ส่วนคุณของพ่อนั้นมี21ถ้าเอาเลข1มาไว้ข้างหน้า ก็เท่าๆกัน12เหมือนกัน ลองสำนึกนึกถึงว่า มีอะไรบ้าง12อย่าง ที่เราต้องสำนึก นึกถึงความรักความเมตตาที่ท่านมี นึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้กระทำ นึกถึงคุณธรรมที่ท่านได้บ่มบำเพ็ญ นึกถึงความร่มเย็นที่ท่านประทานให้กับเรา นึกถึงเรื่องราวที่ท่านเคยเล่า นึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่ท่านเคยป้อน นึกถึงที่นอนที่ท่านเคยปู นึกถึงที่อยู่ที่ท่านเคยจัดหา นึกถึงการศึกษา ที่ท่านเคยส่งเสีย นึกถึงคู่ตัวผัวเมีย ที่ท่านให้การสนับสนุน นึกถึงเงินทุนที่ท่านให้เรามา โดยไม่คิดและนึกถึงชีวิต ที่ท่านประทานให้กับเรา ถ้าเราสำนึกนึกถึงบุญคุณเหล่านี้ แม้แต่ความชั่วเราก็ไม่กล้าที่จะกระทำเพราะว่าบุญคุณของแม่นั้นจะมาคุ้มครองเราเอง ในขณะเดียวกัน อะไรก็แล้วแต่ ที่มีพลัง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นใหญ่ ในสิ่งนั้นๆก็จะมักถูกเอาคำว่าแม่ ไปวางไว้ข้างหน้า เพื่อให้ดูมีพลังให้ดูยิ่งใหญ่ เหมือนกับคำว่าแม่ แม่ของลูกเขาเรียกว่าแม่บังเกิดเกล้า แม่ของขี้เหล้าเขาเรียกว่าแม่โขงนะโยม <laughs> แม่ของชาวพระโขนงเขาเรียกว่าแม่นาค แม่ของชายที่รักเขาเรียกว่าแม่คุณทุนหัว แม่ของคุณตัว เขาเรียกว่าแม่เล้า แม่ของทหารเราเขาเรียกว่าแม่ทัพ แม่ที่ชอบจับทัพพีทำกับข้าวเขาเรียกว่าแม่ครัว แม่ของนักก่อสร้างเขาเรียกว่าแม่แบบ ส่วนแม่ที่ด่าเจ็บแสบเขาเรียกว่าแม่ค้านะโยม เพราะว่าปากเจ็บเหมือนปากแม่ค้า แม่ที่สอนศิลปะวิทยาเขาเรียกว่าแม่พิมพ์ ส่วนแม่ที่เลี้ยงเรามาจนอิ่มเขาเรียกว่าพระแม่โพสพ แม่ที่น็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกเข่าหมัด จนคู่ต่อสู้สลบเขาเรียกว่าแม่ไม้มวยไทย แม่ที่ทำให้เราได้อยู่อาศัยเขาเรียกว่า แม่ธรณี แม่ที่ทำให้เราได้ดื่มได้ชำระกายี เขาเรียกว่าแม่น้ำ หรือว่าแม่คงคา แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ใจเราผวา จะบอกว่าแม่เจ้าโว้ย <laughs> อันนี้คือแม่ ในขณะเดียวกัน พ่อก็มีบุญคุณไม่น้อยไปกว่าแม่ ถ้าไม่มีน้ำเหงื่อน้ำไขพ่อ น้ำนมแม่จะมาจากไหน วันนี้ขออนุญาตพูดถึงบุญคุณของพ่อด้วย เพื่อที่จะ พ่อทั้งหลายที่มาในวันนี้จะได้ไม่น้อยใจ ถ้าไม่มีน้ำเหงื่อน้ำไขพ่อ น้ำนมแม่จะมาจากไหน น้ำเหงื่อพ่อก่อเป็นน้ำนมแม่ พ่อเหนื่อยแทบแย่ไปเป็นที่สอง น้ำแกงน้ำต้มขนมเนืองนองเกิดจากเงินทองของเหงื่อพ่อเรา เวลาเจอแม่นอนแช่น้ำตา กอดด้วยความรักคิกคักสุขใส สุขทุกข์ลูกถามด้วยความห่วงใย มีใครไหมใครใส่ใจพ่อตัว แต่พ่อเรานี้ก็ดียิ่งนัก ไม่ทวงความรักให้ลูกหนักหัว ไม่ทวงบุญคุณให้ลูกขุ่นมัว อภัยให้ทั่วกลัวลูกกังวล ยามแม่เจ็บไข้ ลูกไปพร้อมหน้า นวดแขนนวดขาเห็นมามากล้น เช็ดเนื้อเช็ดตัวผัดเปลี่ยนเวียนวน ทำครบทุกคนป้อนข้าวป้อนยา ยามพ่อเจ็บไข้กลับไม่มีใคร ไม่ค่อยแข่งขันนวดแขนนวดขา พ่อต้องอดทนไม่บ่นสักครากลัวว่าลูกอยากจะพาเศร้าใจ เวลาพ่อป่วยพ่อไข้ เคยไปถามพ่อไหมว่าพ่อเป็นยังไง รู้สึกยังไง พ่อก็จะบอกว่าไม่เป็นไร สบายมาก ด้วยความเป็นช้างเท้าหน้า จะแสดงความอ่อนแอให้สมาชิกในครอบครัวเห็นไม่ได้ เพราะจะเสียขวัญ จะเจ็บจะเหนื่อยสักแค่ไหน พ่อก็ต้องอดทน ขณะเดียวกันเด็กคนใดก็แล้วแต่หาพ่อเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ ไม่มีพ่อไม่รู้ว่าพ่อไปอยู่ที่ไหน เด็กเหล่านี้ก็จะถูกชาวโลกเขาประณาม พูดจาถากถาง เขาจะบอกว่าเด็กใดเกิดมาไม่มีพ่อ ก็เสียยี่ห้อชาวโลกเล็งเห็น ว่าเด็กสามานวงวานย่อมเหม็น คนเขาประเคนด้วยถ้อยน้ำคำ อันบิดาย่อมมีพระคุณ เรื่องนามสกุลเป็นเครื่องค้ำ รักษาเกียรติลูกตาดำๆมิให้ช้ำน้อยหน้าฝูงชน ยิ่งไปกว่านั้นการงานเหนื่อยหนัก พ่อสู้พิทักษ์ให้เกิดมรรคผล ถึงแสนลำบากก็ตรากตำทน ตากฟ้าตำฝน พ่อก็จำยอม พ่อทำทุกอย่าง ในขณะที่แม่อุ้มท้องประคองครรภ์ ฉะนั้นพ่อก็คือผู้เสียสละ พ่อก็มีบุญคุณไม่น้อยไปกว่าแม่ คุณของพ่อก็ไม่น้อย หากจะด้อยก็ตรงที่ไม่มีนม ให้ลูกได้ดูด ให้แม่ได้ดม เพราะว่านมนั้นอยู่ที่อกมารดา ลูกจึงดื่มเลือดในอกแม่ หากจะแก้ก็เหมือนการผัดเสื้อผ้า เอานมไปไว้ที่อกบิดา ท่านผู้ฟังตัวหน้าจะว่ายังไง จะยอมหรือเปล่า เอานมไปไว้ที่อกบิดา ฉะนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่ต่างก็มีบุญคุณเท่าๆกัน เราเป็นลูกต้องตอบแทนยังไงบ้าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้หน้าที่ของบุคคลที่เป็นลูกต้องตอบแทนนั่นก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนเอื้ออาทรในกิจธุระไม่พละหนีรักษาทรัพย์เกียรติกูลคูณทวี เลี้ยงให้มีกินสิ้นลำเค็ญเป็นไม้เท้ายามพ่อแม่แก่ชราเป็นดวงตายามพ่อแม่แลไม่เห็นเป็นพยาบาลหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็นเป็นลูกแก้วเนรมิตสมจิตปอง ยามพ่อแม่ใกล้ล่วงลับดับชีวิตประคองจิตให้สดใสไม่หม่นหมองครั้นตายลงปรงจิตคิดไตร่ตรองจัดงานให้สอดคล้องตามประเพณีทุกๆข้อทุกๆขั้นนี้องค์สมเด็จพระสัมมาทรงบ่งชี้เรียกลูกกตัญญูกตเวทีทำแล้วดีเป็นมงคลแก่ตนเองไปอยู่ที่ใดก็จะมีแต่ความเจริญถ้าคนที่มีความกตัญญูกตเวที ในวันนี้ลูกๆทั้งหลาย มาในงานของคุณแม่ถ้าเราเป็นเด็กดีเป็นคนดี ก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นมีแต่ความเจริญ ถ้าเป็นเยาวชนก็เรียนจบพบความก้าวหน้ามีคู่ชีวาดีเป็นเศรษฐีไม่มีตกต่ำฉะนั้นต้องจดจำเอาไว้เลยว่าการรู้จักความกตัญญูนี่แหละจะทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในวันนี้พระอาจารย์ก็ขออนุโมทนา กับคณะท่านเจ้าภาพโดยมีแม่อุ้ยยุน เป็น แม่อุ้ยโป่งเมียเป็น ประธานใหญ่ในวันนี้เป็นตัวแทนของลูกๆหลานๆคณะสัตยาญาติโยมที่มาจากต่างจังหวัดต่างที่ต่างถิ่นก็ดี ก็ขออำนวยอวยชัยให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับก็ปลอดภัยอยู่ก็มีชัยไปก็มีโชคเจริญด้วยความ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเถิดตั้งใจหยาดน้ำแผ่บุญแผ่กุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขี ติคายุโกภวสัพพิติโย จันตุสั พะโล วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ภายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อา ยุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโร เวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิทนังลาภังโสติภายังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
ครับตอนนี้ พิธีสงฆ์นะครับก็เกือบจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ลำดับสุดท้ายนี้กับผมก็จะได้เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับได้แผ่เมตตาในฉบับล้านนานะครับ เพราะว่าทุกๆวันก็ทุกๆท่านก็ได้แผ่เมตตาในฉบับกลางไปทุกๆวันนะครับวันนี้ก็จะเอาทางเหนือนิดหน่อย ก่อนที่เรา จะจบพิธีทางพุทธศาสนาในงาน สืบชะตาแม่อุ้ยหยุ่นปงเมียในวันนี้นะครับ ต่อไปเรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตาในฉบับล้านนาพร้อมกันนะครับอิตังตานากัมมังเนปานาปัจจยโยโหนตุโนเนจังอิตัง กัมมังเนปานาปัจจยโยโหนตุโนเนจังเอตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจยโยโหนตุเนจังยังกินเจโกสลังกาตาพังกัมมังสัพเพเหกาเตเหกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโต โตเยเตวะอาสมิงทานเนอาทิตาทิ กาสตาหนโตสัพพสัตตา อัตตานังปริหารันโตมาตาปิตาสุขิตาหนโตทุกขาปมนจันโตสัพเพยาติกาสุขิตา ทุกขาปมนจันโตสัพเพอายาติกาสุขิตาหนโตทุกขาปมนจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตา ตาหนโตทุกขาปมนจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาหนโตทุกขาปมนจันตุสัพเพเทวาสุขิตา ทุกขาปมนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหนโตทุกขาปมนจันตุสัพพสัมตินังสามิชันตุโว ต่อไปวันทาประธานสงฆ์พร้อมกันนะครับวันทามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามะทาเมพันเต กาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
อายุวันโนสุขังพะลั
สา
ง
ธุ สาธุสาธุ ครับอันนี้ก็ ทางศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ถนอมนะครับ ก่อนที่จะพรมน้ำมนต์ให้ ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ถนอมจะให้ท่านเจ้าวาดพระอาจารย์ทศพลธีรปัญโยเจ้าวาดวัดตำหนักนะครับได้กล่าวสัมโมนิดหน่อยนะครับ
ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูป ท่านถนอม เจริญพรกับโยมแม่ยุ่นโป่งเมีย ตอนนี้เป็นสาวเต็มตัวแล้ววันนี้ทางอาจารย์ถนอมพร้อมกับลูกหลานญาติพี่น้อง ได้จัดงานสืบชะตา คนเมืองพอฮ้องว่าสืบชะตาสืบโหราชะตา เนื่องด้วยว่าอายุโยมแม่เนาะก็ นักพอสมควรเป็นร่มโพร่มไทร ลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องโดยเฉพาะท่านอาจารย์ถนอม วันนี้ถือว่าเป็นที่ ดีเพราะว่าทุกมาร่วมเนี่ย ก็คือเราอยู่ในโขงชะตาที่โยมได้เห็น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในทางชาวล้านนาเรา บางที ธุรกิจการงานติดขัดบางทีไม่สบายบางทีอายุเปิ้นฮ้องว่าตกจน ก็คือว่าดวงไม่ดีดวงตกอย่างเงี้ยนะ ไม่สบายไปหาหมอก็ไม่หายไม่สบายใจทั้งโรคกรรมโรคเวรโรคปัจจุบันวิทยาศาสตร์ คนล้านนาคนเมืองเขาก็จะมีการสืบชะตา ทุกท่านวันนี้ถือว่าโชคดีที่อยู่ในประลัมพิธีในงานนี้เพราะว่าได้รับเจริญพุทธมนต์ ซึ่งเป็นบทที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วท่านทั้งหลายก็จะมีความโชคดีกลับไปทุกท่านเลยถือว่า ดีและโยมแม่ก็อายุเยอะเนาะอันนี้88มาก่อนอาจารย์เลข8เลขสวยเลยเนาะถือว่าเราก็จะได้บารมีเราก็จะได้ อาจารย์ถนอมให้ อาตมาภาพเนาะก็คือในนามที่ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกันหลายรุ่นแล้วนะอาจารย์เนาะ รุ่น3รุ่นกอไผ่นะรุ่นนั้นยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างถือว่าอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ด้วยนะที่ได้จัด กิจกรรมแบบนี้โครงการแบบนี้ได้ช่วยเหลือมวลมนุษย์บางทีก็ดูแลตัวเองแล้วยังนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดไปเกิดประโยชน์แก่มวลชน ถือว่าผืนแผ่นดินนี้ก็มีที่มาที่ไป เจ้าของแผ่นดินผืนนี้ที่ท่านได้นั่งเนี่ยท่านก็อดีตเป็นเจ้าวาดวัดตำหนัก ชื่อว่าครูบาอินถาถาวโร นี่ก็เป็นลูกหลานอาจารย์ถนอมญาติพี่น้องก็เป็นลูกหลานท่านพื้นแผ่นดินนี้ ได้ปงได้วางฮือเพราะว่า อาจารย์ครูบาอินถาท่านก็เป็นหมอยา สมัยก่อนก็ดูฤกษ์ดูยาม คนไม่สบายเนี่ยท่านก็ดูแล เก่ง ถือว่าท่านอาจารย์ถนอมก็มาต่อบุญต่อบารมีพื้นแผ่นดินแห่งนี้ก็จะได้สร้างประโยชน์ เกี่ยวกับการแพทย์ เกี่ยวกับสิ่งที่ช่วยเหลือมวลมนุษย์ฉะนั้นวันนี้ก็ในนามของอาตมาภาพในนามของพระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกท่านก็อนุโมทนาบุญกับ ท่านอาจารย์ถนอมญาติพี่น้องและคณะศรัทธาหรือว่าท่านทุกท่านทุกศิษย์ลูกหาพร้อมกับโยมแม่เนอ เพื่อมีกำลังจิตกำลังใจเพื่อมีสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่นี้ต่อไปก็อยู่ม่วนกินหวาน เป็นล่มโพล่มไทรเฮือลูกเต้าเล่าหลานจูผู้จูคนสืบชะตาครั้งนี้กำดวงคำชะตา เฮือมีเจริญด้วยอายุวันนะสุขะตลอดไปเน้อก็ขออนุโมทนาบุญนะครับอาจารย์นอกครับ รับน้ำมนต์นะ
ชยันโตโพธิยาโมเรสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวงวิชัยโยโหหิชยาสุชยามังคะเลอภาราจิตาปลังเกสิเสภัททวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอากาปโตภะโมทันติสุนัขตังสุมังคารังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริ